เสี่ยโป้ได้แล้ว แล้วในขั้นตอนการทำงานต่อไปเราจะขยายผลยังไงต่อไปครับ
คือเอาเป็นว่าทุกๆเคสแล้วกันนะ ทุกๆเคสเนี่ย ก็ไปดูเอาแล้วกันครับผมไม่ไม่พูดชื่อกันดีกว่าเพราะว่าก็ รักใครครอบครองกันมาหลายปี ก็ไปดูกันเอาเอง แต่ว่า ทุกคนทำอะไรเนี่ย ผมยืนยันนะไอ้เรื่องสร้างกระแสทั้งหลายเนี่ย ก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวและพวกพ้องทั้งนั้น
แต่เหมือนพยายามมาดิสเครดิตพาดพิงท่านผบตร
ก็เรื่องของเขาครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป แต่สร้างอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งมีมันมีมานานแล้ว แต่อยู่ที่เราเราก็ต้องพยายามทำงานออกมาให้เห็นเพราะไปนั่งชี้แจงเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันมันพูดไม่ได้หรอกเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่พูดในทุกเรื่อง เราทำอะไรผมบอกแล้วว่าเราพูดได้ไหมบางเรื่องเราพูดไม่ได้เราทำอะไรอยู่เราจะมานั่งบอกได้ไหมว่าทำนี้ทำอันนี้อันนั้นอยู่เดี๋ยวจะจับแล้วถามมันพูดไม่ได้ นะครับ อย่างบางคนมาบอกว่าผมรู้จักไอ้คนนู้นคนนี้อะไรเนี่ยนะ นายอะไร อะไรหลงโจ้อะไรเนี่ยในชีวิตผมไม่เคยรู้จัก ไม่เคยคุยกัน ก็ได้ยินชื่อ ได้มีข่าวสารมาว่าทำอะไร แต่ข่าวอย่างเดียวมันดำเนินคดีได้ไหม มันก็ต้องมีพยานหลักฐานว่าไปตามกฎหมาย ถ้าเราไม่ยึดกฎหมายแล้วใครจะยึด ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ นะครับก็ดูไปว่าทำยังไง แต่ทำทุกเรื่องผมยืนยัน ใครหนีได้ก็หนีลองดูที่ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมเป็นสารวัตรเนี่ย คดีจะขาดอายุความยี่สิบปีจะขาดอายุความอยู่ไม่ถึง ไม่ถึงเดือนผมจะไปตามจับเลย แล้วก็ดูกันไป ว่ายังไง แต่อย่างนี้เนี่ย ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าตำรวจหวั่นไหวกับเรื่องแบบนี้ต่อไปไม่มีใครทำอะไร ต่อไปไม่มีใครทำนะครับ จะจับอะไรก็กลัวกระทบนู่นกลัวกระทบนี่ ถึงเนี่ยมันไม่คนมันไม่ได้โง่ มันไม่ได้ถึงเวลาทำกันอย่างนี้มันไม่ใช่ นะครับ เรื่องคดีทุกเรื่องเนี่ยเราทำเราตั้งใจทำแล้วเราก็ยืนยันว่าบางเรื่องเนี่ย เราไม่ได้พูดว่าเราทำอะไรอยู่ แต่เราทำถ้ามีความคืบหน้าเราก็มาแถลง ถ้ายังจับไม่ได้จะไปพูดทำไม นะครับแต่ยืนยันว่าทำทุกเรื่อง
อย่างกรณีเสี่ยโป้ค่ะ ใครเป็นเหมือนกับว่าเหมือนหลักฐานไป
จริงๆมันเป็นกระแสที่สร้างขึ้นไปทั้งนั้นเนี่ย เบื้องหลังจะมีใคร คนนี้เขาก็มีธุรกิจของเขาเขาจะเอาธุรกิจเขาไปให้ใครเขาอาจจะมี พวกพ้องเพื่อนฝูงบริวารมีคู่ค้ามันก็เรื่องหนึ่ง แต่ก็ไปสร้างให้มันดู ตื่นเต้นว่ามีคนนู้นคนนี้ ผมถามว่าคนทำเว็บเนี่ยทำเว็บพนันออนไลน์ มันทำคนเดียวมันไม่ได้ถูกไหม มันก็ต้องไปซื้อเกมจากคนนู้นคนนี้แต่ไอ้คนที่ขายเกมมันอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างมันถามว่ามันเป็นพวกมัน หรือว่ามันเป็นผู้ค้าด้วยกัน ซึ่งถ้าเราเจอก็จับหมด แล้วก็จับมาตลอด ไม่ใช่แก๊งนี้แก๊งเดียวที่ไหน นะครับแต่ว่าพอ เขาก็เป็นวิธีการต่อสู้ของเขาเอาอย่างนี้แล้วกัน เขาต้องต่อสู้ของเขา ทุกอย่างก็ต้องไปสู้ในศาล ตอนนี้สู้นอกศาลก็ใช้วิธีแบบนี้ ก็สร้างเรื่องกันไปเรื่อยๆทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของทำเราติดคุก
ผบคะตอนนี้
เขาก็จะไม่ทำเอาง่ายๆมันไม่มีหรอกนะเส้นทางการเงินที่จะเห็นง่ายๆว่าจาก A ไป B B ไป C C ไป D ทำแบบนี้ก็ติดคุกเขาก็ต้องเปลี่ยนวิธี ซึ่งเราก็ต้องตาม เพราะฉะนั้นแต่ละคดีที่ทำมันต้องใช้เวลา หรือเพจก็เหมือนกันเว็บก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เออไปถึงแล้วก็เปิดห้องไปแล้วก็เจอมันไม่ใช่ บางส่วนอยู่ต่างประเทศเราอยู่ต่างประเทศ เป็นความผิดนอกราชหรือเปล่า ใครเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ พยานหลักฐานแต่ละอย่างไม่ใช่ว่าได้มาแบบเดินเข้าไปแล้วมันจะเจอไม่ใช่ ยิ่งคนมีเงิน มีกำลังซื้อมีมีทุกอย่าง เขาก็ยิ่งมี วิธีในการที่จะเลี่ยงเรื่องพวกนี้ มีคำถามว่าเราจับแล้วเราทำยังไง เราก็ต้องใช้กับสรรพกำลังทั้งหมดที่เรามีรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องให้ได้ เขากลัวที่สุดคือเรื่องการฟอกเงิน เราก็ต้องหาเส้นทางการเงินให้ได้ถึงแม้มันจะยากแต่ก็ต้องทำแต่ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่เส้นทางการเงินที่คนคิดกันง่ายๆว่า เงินโอนบัญชีกันไปกันมาแล้วมันจบมันไม่ใช่ เราไม่ได้ทำคนเดียว เราก็ร่วมกันหลายส่วน ร่วมกับส่วนราชการปปง บางครั้งก็ต้องใช้สรรพากร เราทำทุกอย่าง ใช้ข้อมูลจาก กรมที่ดินก็มีมหาดไทยก็มีทำหมดทุกแบบ นะครับแต่ว่า เราไม่สามารถมานั่งพูด ให้ใครฟังว่าทำไอ้นู่นอยู่ทำไอ้นี่อยู่ แต่เราไม่ถ้าเราจับแล้วเราต้องเอาให้ลงต้องเอาให้ได้ แล้วใครไปถึงเนี่ยก็ดำเนินคดีหมด